นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์เปิดการแข่งขัน ดอกบัวเกม โรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานเปิดการแข่งขัน ดอกบัวเกม โรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีว่าที่ร้อยตรีจิรพัฒน์แจ้งชัยภูมิ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์เป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ พร้อมด้วยคณะกรรมการสถานศึกษาคณะครูผู้ปกครอง และนักกีฬาเข้าร่วมกิจกรรมณโรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์ โรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์ได้จัดการแข่งขันกีฬาภายในสถานศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้นระหว่างวันที่ สี่ถึงเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนได้แสดงออก ซึ่งความรู้ความสามารถและทักษะด้านกีฬา เพื่อส่งเสริมความสามัคคีมีน้ำใจเป็นนักกีฬาของนักเรียน เพื่อส่งเสริมการสร้างสุขภาพพลานามัยที่ดีของนักเรียนให้มีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์เข้มแข็ง และอดทน และเพื่อเสริมสร้างคุณลักษณะที่ดีในด้านความมีระเบียบวินัยความรับผิดชอบต่อตนเองหมู่คณะ และที่สำคัญเป้าหมายของอนุบาลดอกบัวเกมคือกีฬาสร้างคน คนสร้างชาติ โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมกว่า แปดร้อย คนประกอบด้วยการแข่งขันกีฬาฟุตบอลว่ายน้ำวอลเลย์บอล เทเบิลเทนนิส เปตองวิ่งเบี้ยวชัก เย่อกรีฑาหมากรุกหมากฮอส และกีฬาอีสปอร์ต อาร์ โอ วี ทั้งระดับก่อนประถมศึกษา และระดับประถมศึกษา โดยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ กล่าวว่ากิจกรรมการแข่งขันในวันนี้เป็นกิจกรรมที่พัฒนาประเทศชาติ ขอบคุณคณะครูผู้ปกครองที่มีส่วนร่วม ในกิจกรรมที่เป็นประโยชน์สองประการหลักประกอบด้วยความสามัคคีคือพลัง ซึ่งแสดงออกถึงความพร้อมเพรียงความร่วมมือร่วมใจของคณะครูนักเรียนและผู้ปกครองเป็นอย่างดียิ่ง และกีฬาคือยาวิเศษ ซึ่งการกีฬานั้นเป็นสิ่งที่มีคุณค่าสำหรับเสริมสร้างสุขภาพและสร้างจิตใจของนักเรียน การเป็นนักกีฬาที่ดีไม่เพียงแต่มีความสามารถสูงเก่ง ในเชิงกีฬาแต่นักกีฬาที่ดีต้องรู้กติกาการเล่นรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยระลึกถึงเสมอว่าการเล่นกีฬาเป็นสิ่งที่ช่วยสร้างสรรค์ความสามัคคีไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาหรือผู้ชมจะต้องร่วมมือปฏิบัติหน้าที่ของตนให้ถูกต้องเพื่อพัฒนาการกีฬาและพัฒนาจิตใจของเราทุกคนสุดท้ายนี้ขอขอบคุณคณะกรรมการจัดการแข่งขันที่เห็นความสำคัญของกีฬาและขอชื่นชมคณะครู ผู้ปกครองของทุกสีที่ได้สละกำลังกายกำลังใจ เพื่อให้การแข่งขันกีฬาดำเนินไปด้วยดีบรรลุตามวัตถุประสงค์ขอให้ทุกคนมีพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจ